ผักสวนครัวนะคะ จะเจริญเติบโตงอกงามดีปัจจัยแรกนั้นคือดินสำหรับปลูกนะคะ ถ้าดินดีนะคะ ปลูกอะไรก็งามนะคะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะมาบำรุงต้นไม้พืชผักสวนครัวที่บ้านแบบง่ายๆค่ะ เป็นปุ๋ยง่ายๆแต่ว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ทั้งบำรุงดินแล้วก็บำรุงใบด้วยใช้อะไรนะคะ ในการรดผักนะคะ ผักแม่จิ๋มถึงได้งามแบบนี้เนาะเดี๋ยวไปทำปุ๋ยสูตรง่ายๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่จิ๋มมีปุ๋ยสูตรเด็ดดีๆบำรุงพืชผักสวนครัว ให้งามไวโตเร็วใบเขียวงาม รสชาติดีค่ะ ถ้ามีสิ่งนี้ในบ้านห้ามทิ้งเด็ดขาดนะคะ เป็นปุ๋ยชั้นเลิศบำรุงต้นไม้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะทำอะไรอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะก็จะไปรับชมแม่จิ๋มขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะเราไปทำปุ๋ยสูตรง่ายๆบำรุงพืชผักสวนครัวกันเลยค่ะ
มาดูกันค่ะว่าแม่จิ๋มใช้อะไรบำรุงผักที่บ้านนะคะ ผักแม่จิ๋มถึงได้โตเร็วนะคะธาตุดีนะคะแม่จิ๋มใช้โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะผงชูรสค่ะ ช่วยกระตุ้นระบบรากนะคะ โดยเฉพาะพืชที่เราเพิ่งปลูกไปไม่นานนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ใช้วิธีนี้บำรุงได้เลย จะโตเร็วมากใบเขียวงามค่ะ พระเอกในวันนี้นะคะแม่จิ๋มก็จะใช้นี่เลย น้ำซาวข้าวค่ะนี่ก็เก็บไว้สองวันนะคะ เขาก็จะเป็นฟองๆแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เวลาจะใช้คุณผู้ชมก็คนๆนิดนึงค่ะ ในนี้ก็จะมีวิตามิน บี นะคะ แล้วก็ธาตุเหล็กนะ มีธาตุสารอาหารที่พืชต้องการในการเจริญเติบโตมากๆเลยนะคะ บ้านใครนะคะที่หุงข้าวนะ เก็บรวมๆไว้ใช้ได้ค่ะ ประมาณ สองถึงสาม วันใช้ได้เลยนะคะ วิธีการใช้ก็ทำแบบนี้เลยค่ะเป็นการทำปุ๋ยแบบง่ายๆนะคะแม่จิ๋มก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ หนึ่งส่วนนะคะ น้ำซาวข้าวเท่าไหร่นะคะ เราก็เติมน้ำเข้าไปเท่านั้นนะคะ ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ผงชูรสเลยค่ะแม่จิ๋มไม่ใช้ผงชูรสนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชากะเอานะคะทำให้ลำต้นแข็งแรงเท่านี้นะคะ นำไปราดรดหรือว่าใส่บัวรดน้ำรดผักได้เลยค่ะ แม่จิ๋มก็จะใช้บำรุงมะนาวนะคะ
ใช้น้ำซาวข้าวบำรุงพืชรดต้นไม้บ่อยๆนะคะ จะทำให้ดินดีนะคะ ดินดีปลูกอะไรก็งามนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะโตเร็วแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรคที่ดีไม่ค่อยเกิดโรคนะคะ ใช้กับไม้ดอกไม้ผลก็จะทำให้ออกดอกออกผลเร็วค่ะ
ผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ลดเลยค่ะ ช่วงเช้านะคะ จะดีมากเลย
นี่จะเป็นแปลงผักที่บ้านแม่จิ๋มปลูกไว้เก็บกินเองนะคะเนี่ยมีคะน้า คือปลูกทุกอย่างที่ที่เราชอบกินนั่นแหละนะคะมีกวางตุ้งค่ะ ปลูกไม่เยอะนะคะก็ใช้วิธีนี้ได้ค่ะหลังจากที่ผสมแล้วนะคุณผู้ชมก็ลดได้เลยนะคะ แล้วช่วงไหนที่แม่จิ๋มใช้สูตรนี้นะคะคือต้นเล็กๆประมาณนี้แหละค่ะเนี่ย เริ่มเลยนะคะต้นเขาจะได้แข็งแรงรากก็จะได้แข็งแรงเขาจะโตเร็วมาก จะโตเร็วแบบนี้เลยนะคะใบเขียวงามค่ะ แล้วก็ใช้สูตรอื่นสลับกันไปได้นะคะ อ่าผสมแล้วก็ลดเลยค่ะ ช่วงเด็กๆประมาณนี้แหละนะคะดีมาก จะทำให้เขาโตเร็วจริงๆค่ะเนี่ย เป็นสูตรง่ายๆนะคะ กวางตุ้งค่ะ ประมาณสักสิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้สูตรนี้ได้เลย กะหล่ำปีค่ะ กำลังห่อเลยค่ะเนี่ย ต้นอวบเขียวงามมาก เป็นการให้ปุ๋ยบำรุงต้นผักนะคะช่วงปฐมวัยค่ะแบบง่ายๆนะคะทำใช้ได้เลย ปลูกผักในกระถางนะคะสัปดาห์หนึ่งครั้งนะคะ ทำให้แตกยอดใบเร็ว ต้นอวบ รสชาติดีค่ะต้นหอมนะคะใช้ได้เลย บอนสีใช้ได้หมดค่ะ กวางตุ้งนะคะ เป็นการทำปุ๋ยใช้เองง่ายๆนะคะจากวัสดุเหลือใช้ที่บ้านนะคะแต่ว่ามีประโยชน์ต่อต้นไม้มากๆค่ะ หุงข้าวแล้วอย่าทิ้งนะคะเก็บไว้ค่ะมีประโยชน์ต่อการบำรุงพืชต้นไม้ทุกชนิดเลยนะคะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก่อนจากกันก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมหากมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ